ทันที ระหว่างทางชลอนั่งพูดคุยกับใหญ่สุรางค์พลทรัพย์และลูกชายคนโตกุ้งชอบรบในเรื่องสัพเพเหระต่างๆนานาตามประสาคนในครอบครัวจนเข้าตัวเมืองลพบุรี จ่าแป๊ะหักพวงมาลัยเลี้ยวรถเข้าไปในบ้านพักหลวงตรงข้ามกับจวนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีที่อยู่หลังกองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี แวบแรกเขาเห็นพันตำรวจโทวิทูลสิริภาคและบรรดานายตำรวจที่เขาเคยร่วมงานเมื่อครั้งสมัยเป็นรองผู้กำกับการอยู่ที่นี่ยืนจับกลุ่มรออยู่ กวาดตาดูต่อยังมีพันตำรวจโทอัมพรอุ้มอารีพี่โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพลานรุ่นที่สิบสามรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีพันตำรวจตรีสุทธิศักดิ์ละไมเกตสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านหมี่พันตำรวจตรีจรูญสิริมงคลสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอโคกสำโรงพันตำรวจตรีสำเริงมุยคำน้องนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นสิบเก้าสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาลพันตำรวจตรีชูศักดิ์โภชนพันธ์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอพัฒนานิคม ทันทีที่จ่าแป๊ะจอดรถนิ่งสนิทหน้าบ้านพักชลอลงจากรถเดินตรงเข้าไปสวัสดีนายตำรวจรุ่นพี่จากสถาบันเดียวกันก่อนเป็นคนแรก หวัดดีครับพี่อัมพร ชลอยกมือไหว้นายตำรวจรุ่นพี่พร้อมกับพันตำรวจโทอัมพรวันทยหัตถ์ทำความเคารพผู้บังคับบัญชานายตำรวจรุ่นน้อง จากนั้นชลอจึงเดินไปทักพันตำรวจโทวิทูลซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่น แม่มารอรับกันครบเลยนะมึง ไม่มาได้ไงเพื่อนกลับมาเป็นใหญ่อีกครั้งยินดีด้วยโว้ย พันตำรวจโทวิทูลกล่าวต้อนรับเพื่อนที่กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในฐานะผู้บังคับบัญชา ขณะที่นายตำรวจสารวัตรใหญ่อำเภอต่างๆทยอยเข้ามารายงานตัวเหล่าหลังบ้านนายตำรวจที่มารอรับพาคุณนายผู้กำกับใหญ่สุรางและกุ้งชอบรบเข้าไปพักผ่อนภายในบ้านให้คลายความเหนื่อยล้าและเป็นการผูกมิตรไปในตัว วันรุ่งขึ้นพันตำรวจเอกชลอเดินทางไปรายงานตัวกับพลตำรวจตรีประจันพลามพันธ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจากนั้นจึงเดินทางกลับมาที่จังหวัดลพบุรีเข้ารายงานตัวกับนายโชดกวีรธรรมพูลสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพ่อเมืองละโว ชลอไหนๆคุณก็มีตำแหน่งสมาคมฟุตบอลอยู่ที่นี่ผมฝากคุณดูแลเรื่องฟุตบอลในจังหวัดเราเป็นประธานฟุตบอลอีกตำแหน่งหนึ่งแล้วกันนะ ได้ครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ หัวหน้าตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีกล่าวตอบพ่อเมืองละโวหลังพูดคุยถึงสถานการณ์บ้านเมืองและสถานการณ์ในจังหวัดเป็นที่เรียบร้อย เพราะเป็นที่เริ่มรู้กันว่านอกจากชลอจะมีตำแหน่งเป็นอุปนายกในสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วเขายังเป็นประธานสโมสรฟุตบอลตำรวจด้วยเลยต้องเข้ากรุงเทพอยู่เป็นประจำและในคราวที่มารับตำแหน่งผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีชลอยังได้รับการทาบทามจากพันเอกอนุรมยานนท์นายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยสมัยที่สองให้นายตำรวจหนุ่มพวกเยอะอย่างชลอเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลในศึกฟุตบอลถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่สิบสอง นับเป็นภาระที่หนักหนาสาหัสเอาการเพราะทีมชาติไทยไม่เคยประสบความสำเร็จในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ระดับชาติถ้วยนี้เลยทั้งที่เป็นเกมฟาดแข้งมีบรรดายอดทีมแห่งเอเชียมาเล่นต่อหน้าพระพักตร์พระประมุขของชาติและต่อหน้าแฟนฟุตบอลชาวไทยที่แห่แหนกันไปเชียร์แน่นสนามศุภชลาศัยกรีฑาสถานแห่งชาติ ฟุตบอลคิงส์คัพคือรายการที่ยิ่งใหญ่เป็นถ้วยที่ในหลวงพระราชทานเป็นถ้วยเกียรติยศสูงสุดของประเทศไม่มีถ้วยฟุตบอลใบไหนอีกแล้วในเอเชียที่จะยิ่งใหญ่เท่าเป็นถ้วยที่นักฟุตบอลทีมชาติอยากเล่นมากที่สุดรวมทั้งแฟนบอลชาวไทยทั่วประเทศที่อยากให้ถ้วยใบนี้อยู่ในเมืองไทยสักที แต่ทีมชาติไทยก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันส่วนใหญ่มักจะแพ้ให้กับเกาหลีใต้คู่ปรับมีดีที่สุดครั้งเดียวคือครองแชมป์ร่วมกับมาเลเซียในศึกคิงคัพครั้งที่เก้า เมื่อภาระมาตกที่นายตำรวจหนุ่มที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจชลอรับหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชาติไทยชุด เอ หรือทีมชาติไทยชุดใหญ่หาสปอนเซอร์แหล่งเงินจากพรรคพวกมาเกื้อหนุนทีมโดยมีดอกเตอร์วิชิตแย้มบุญเรืองเป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชสมชาติยิ้มสิริและเกรียงศักดิ์วิมลเศรษฐ์เป็นผู้ช่วยโค้ช นักฟุตบอลจากสโมสรต่างๆที่ขับเคี่ยวกันในศึกฟุตบอลพระราชทานถ้วยกอถูกคัดเลือกให้มารับใช้ชาติทีม เอ อาทิผู้รักษาประตูอย่างนายทวารมือปลาหมึกชัยวัฒน์พรหมมันผู้ประการหลังทีมชาติอย่างนายพันกระดูกเหล็กอำนาจเฉลิมชวลิตมนุษย์ไม้ประพันธ์เปรมศรีกองกลางดาวรุ่งอย่างเจ้าปั๊มวรวรรณชิตาวานิชเด็กมหัศจรรย์ที่เพิ่งเล่นทีมชาตินัดนี้เป็นครั้งแรกส่วนกองหน้ามีปีกซ้ายมหาภัยเชิดศักดิ์ชัยบุตรเจ้าหลอหัวเรดาร์พิชัยคงศรีดาวยศดารารวมทั้งกัปตันทีมเจ้าของฉายาสิงห์สนามศุภอย่างนิวัฒน์ศรีสวัสดิ์ ในที่สุดทีมชาติไทยชุด เอ ที่มีผู้จัดการทีมเป็นนายตำรวจมือปราบก็สร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลไทยโดยการเข้าชิงชนะเลิศกับเกาหลีใต้เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ บสอง แฟนฟุตบอลชาวไทยพากันเฮลั่นสนาม เมื่อดาวยศดาราตะบันลูกตุนก้นตาข่ายทีมชาติเกาหลีใต้เฉือนชนะไปหวุดหวิดหนึ่งประตูต่อศูนย์สร้างความคึกคักในหัวใจให้กับแฟนบอลชาวไทยทั่วประเทศเป็นอย่างมาก ในแมตช์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ นิวัฒน์ศรีสวัสดิ์กัปตันทีมชาติจากสโมสรการท่าเรือตำนานลูกหนังเมืองไทยตัวจริงหมายเลขสิบสามได้ร่ำไห้ประกาศอำลาทีมชาติกลางสนามศุภชลาศัยหลังประสบความสำเร็จชนะเลิศพาทีมชาติไทยคว้าถ้วยพระราชทานที่ยิ่งใหญ่ในเอเชียมาครองได้เป็นครั้งแรก และนี่คือครั้งแรกที่ทำให้ชื่อของชลอเกิดเทศเริ่มเป็นที่รู้จักมักคุ้นของนักข่าวสายกีฬาและแฟนลูกหนังชาวไทยเช่นกัน ถึงแม้ชลอจะเข้ามาทำงานให้กับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่งานในหน้าที่หลักคือการปราบปรามโจรผู้ร้ายก็ไม่ได้ห่างหายเพราะลพบุรีได้ชื่อว่าเป็นจังหวัดที่มีอาชญากรรมสูงสุดจังหวัดหนึ่งในเขตภาคกลางโดยเฉพาะกลุ่มแก๊งโจรเรียกค่าไถ่ที่มีค่อนข้างเยอะ รวมทั้งการแผ่อิทธิพลของกลุ่มแขกปาทานโดยเฉพาะนายสมชายพงษ์สว่างหรือหยองลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเจ้าพ่อไบคาน ต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ขณะที่ชลอกำลังนั่งกินกาแฟคุยงานราชการกับพันตำรวจโทวิทูลศิริภาคและพันตำรวจโทอัมพรอุ้มอารีสองรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีภายในห้องทำงานของเขาเกี่ยวกับคดีสังหารหมู่ญาติไบคานที่จังหวัดเลยสี่ศพ พวกที่นั่นบอกว่าเป็นฝีมือไอ้หยองจัดชุดขึ้นไปหวดเหตุเพราะต้องการล้างแค้นให้วันดีศรีตรังเมียมัน วิทูลบอก อ้าวกูคิดว่ามันเป็นคนลงมือเองซะอีก ชลอแย้ง ตอนนั้นมึงอยู่เมืองตากมึงไม่รู้หรอกว่าไบคานมันรักมันหลงวันดีสะใภ้สาวคนไทยขนาดไหนไอ้หยองยิ่งแล้วใหญ่ถึงมันจะเฮงซวยแค่ไหนมันก็ไม่ลงมือทำอะไรเมียมัน วิทูลกล่าวต่อ ไอ้หัวใจวงหัวใจวายมันไม่ใช่หรอกมันถูกไอ้น้องเขยงกสมบัติวางแผนฆ่าเอางูกัดเพราะหวงสมบัติมันอิจฉาที่ไบคานหลงไหลเพราะการปรนนิบัติพัดวีและตามประเพณีอิสลามคนตายเขาต้องให้ฝังก่อนตะวันตกดินมันเลยไม่ได้มีการพิสูจน์ว่าการตายที่แท้จริงเป็นยังไง คราวนี้รุ่นพี่นักเรียนนายร้อยตำรวจสามพลานรุ่นที่สิบสามกล่าวบ้าง แต่ที่แน่ๆในวงการนักเลงรู้กันว่าไอ้น้องเขยกับลูกน้องที่ถูกยิงถล่มที่จังหวัดเลยเป็นฝีมือแก้แค้นของไอ้หยองมันละ ระหว่างที่กำลังถกเรื่องการเสียชีวิตของวันดีศรีตรังนางเอกสาวชื่อดังที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควรพลันมีวิทยุด่วนเกิดเหตุจับตัวประกันข้าราชการชั้นตรีสาธารณสุขไปเรียกค่าไถ่เหตุเกิดในท้องที่ของสถานีตำรวจภูธรบ้านมี เล่นเอานายตำรวจทั้งสามคนนั่งไม่ติดชวนกันไปสถานีตำรวจภูธรบ้านมีทันที รายงานเหตุเบื้องต้นระบุ คนร้ายมีทั้งหมดห้าคน แต่งกายคล้ายทหาร ใช้ปืน เอ็ม สิบหก และปืนลูกซองเป็นอาวุธ บุกเข้าไปฉุดลูกสาวเศรษฐีเงินกู้ ในตำบลสนามแจงอำเภอบ้านหมี่ ใช้เวลาไม่นาน นายตำรวจทั้งสามคน เดินทางไปถึงสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านหมี่ โดยมีพันตำรวจตรีเมืองเปียสวน สารวัตรป้องกันปราบปรามโรงพักแห่งนี้เข้าต้อนรับ และรายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ท่ามกลางนายตำรวจจากสี่อำเภอใกล้เคียง ที่ชะลอวิทยุด่วน เรียกให้เข้าร่วมคลี่คลายคดีนี้ด้วย อุกอาจเหลือเกิน ชลอบอก เหตุเกิดตอนเย็นครับนาย จากคำให้การของแม่เหยื่อตัวประกัน คาดว่าครั้งแรก กลุ่มคนร้ายจะเข้ามาจับคนเป็นแม่ แต่จับไม่ได้ เผอิญเห็นลูกสาวนุ่งชุดกระโจมอกกำลังจะอาบน้ำ เลยเปลี่ยนใจจับลูกสาวไปแทน พันตำรวจตรีเมืองรายงานสถานการณ์ แล้วนอกเหนือจากประเด็นเรียกค่าไถ่ มีอะไรลึกไปกว่านั้นหรือเปล่า เช่นเรื่องชู้สาว ชลอซัก แม่ของเหยื่อผู้เสียหายบอกว่าเมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมา มีผู้ใหญ่ฝ่ายหนุ่มข้างบ้านเก่า ที่อำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี มาสู่ขอเหยื่อสาวที่ถูกจับ แต่แม่ผู้เสียหายปฏิเสธไป อ้างว่าฐานะความเป็นอยู่ของฝ่ายชายไม่คู่ควรกัน อาจเป็นชนวนให้ฝ่ายชายที่เป็นไม้ขันหมากโกรธแค้น ให้พวกมาดักฉุดก็เป็นอีกประเด็นได้ครับ สารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านหมี่รายงานต่อ อีกประเด็นเมื่อ สองสาม ปีก่อน พ่อของเหยื่อซึ่งเป็นกำนัน พาตำรวจจับคนร้ายแก๊งเรียกค่าไถ่ได้หลายคน อาจทำให้พวกโจรที่เหลือโกรธแค้นมาเอาคืนก็ได้ครับ เพราะคดีนี้มีผู้ต้องหาบางคนที่ถูกจับไปแต่ศาลยกฟ้อง ดี คุณดูประเด็นนี้ด้วยละกัน อย่าเพิ่งให้มันออกทะเลไปล่ะ ดูการติดต่อกลับมาหาผู้เสียหายของคนร้ายด้วย ชลอสั่งการโดยแบ่งกำลังออกเป็นสี่สาย ให้พันตำรวจตรีชเวงศักดิ์กลานแก้ว สารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมือง นำกำลังหาข่าวไปทางเขาปกล้น ซึ่งเป็นรอยต่อสามอำเภอ คืออำเภอเมือง อำเภอบ้านหมี่ และอำเภอท่าวุ้ง สายที่สอง ให้พันตำรวจตรีณรงค์สาริมาน สารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรอำเภอโคกสำโรง เดินทางไปที่ตำบลพะเนียดสายที่สาม ให้พันตำรวจตรีสุชาติสุขประเสริฐ สารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาล ไปหาข่าวที่ตำบลดาวดึงและตำบลหนองม่วงอำเภอโคกสำโรง สายที่สี่ สายสุดท้าย มีพันตำรวจตรีสุทธิศักดิ์ละไมเทศ สารวัตรใหญ่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านหมี่ ออกหาข่าวจากชาวบ้านตามแม่น้ำบางขาม เขตติดต่อระหว่างจังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดลพบุรี พร้อมเข้าพูดคุยกับแม่และพี่ชายฝาแฝดของผู้เสียหายเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติม โดยเฉพาะตัวพี่ชายเหยื่อสาวชั้นตรีที่ออกอาการเป็นห่วงเป็นใยแฝดสาวผู้น้องอย่างเห็นได้ชัด พอรู้ว่าตำรวจเข้ามาสืบสวนเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด ทำให้กลัวจะเกิดอันตรายกับน้องสาว เพราะคนร้ายได้ทิ้งจดหมายขู่ไว้ให้ระวังว่ามีกลุ่มโจรอีกกลุ่มที่สวมรอยมาเพื่อหวังเงินเรียกค่าไถ่เช่นกัน หลังประชุมแบ่งงานเสร็จสิ้น ชลอเดินลงมาจากโรงพัก พบกับผู้สื่อข่าวกลุ่มใหญ่ที่กรูเข้ามาถามถึงความคืบหน้าของคดีนายตำรวจหนุ่มให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน คนที่คุ้นหน้าคุ้นตากันตามสไตล์ว่า ตอนนี้พอรู้กลุ่มคนร้ายที่จับตัวสาธารณสุขสาวชั้นตรีแล้ว ผมขอประกาศตรงนี้ หากไม่ยอมปล่อยตัวเหยื่อภายในเจ็ดวัน ผมจะจับตายทั้งหมด
กราบขออภัยทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอนำเรื่องราว ตำนาน ประวัติศาสตร์ มาสร้างเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้ข้อคิด ความรู้ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้ความสำเร็จและความผิดพลาดจากเรื่องราวในอดีต เพื่อให้สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับตัวเอง เตือนสติสอนใจ มิให้หลงเดินทางผิด ด้วยความเคารพจาก Look Bear